สาระประวัติศาสตร์
วันสำคัญในปฏิทิน ปฏิทินเป็นเครื่องมือที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับวัน เดือน ปี และวันสำคัญต่างๆของประเทศไทย ตัวอย่างวันสำคัญที่ปรากฏในปฏิทินมีดังนี้ เดือนมกราคม มีวันสำคัญคือ วันขึ้นปีใหม่ ตรงกับวันที่ 1 มกราคม เป็นวันขึ้นศักราชใหม่ ทุกคนในครอบครัวจะไปร่วมทำบุญตักบาตร มีการจัดงานเฉลิมฉลองต้อนรับวันขึ้นปีใหม่ และมีการให้ของขวัญกัน เดือนกุมภาพันธ์ มีวันสำคัญคือ วันมาฆบูชา ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์แด่พระอรหันต์ 1,250 องค์ วันนี้พุทธศาสนิกชนจะไปทำบุญที่วัด และระลึกถึงพระธรรม ซึ่งเป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าให้ทำแต่ความดี ละเว้นความชั่ว และทำจิตใจให้เบิกบานแจ่มใส เดือนเมษายน มีวันสำคัญคือ วันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ ตรงกับวันที่ 6 เมษายน เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นประถมกษัตริย์ แห่งราชวงศ์จักรี และวันสงกรานต์ ตรงกับวันที่ 13 ถึง 15 เมษายน เป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย จะมีการรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ สรงน้ำพระ และเล่นสงกรานต์กันอย่างสนุกสนาน เดือนพฤษภาคม มีวันสำคัญ เช่น วันวิสาขบูชา ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นวันคล้ายวันประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพานของพระพุทธเจ้า ซึ่งเกิดขึ้นในวันเดียวกัน แต่ต่างปีกัน พุทธศาสนิกชนจะนิยมไปทำบุญที่วัด ฟังเทศน์ และเวียนเทียน เดือนมิถุนายน มีวันสำคัญคือ วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ตรงกับวันที่ 3 มิถุนายน ประชาชนถวายพระพรชัยมงคล เพื่อแสดงความจงรักภักดี เดือนกรกฎาคม มีวันสำคัญ เช่น วันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำ เดือน 8 เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เพราะมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น นั่นคือ เป็นวันที่มีพระรัตนตรัยครบ 3 ประการ คือ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ตรงกับวันที่ 28 กรกฎาคม ประชาชนถวายพระพรชัยมงคล เพื่อแสดงความจงรักภักดี เดือนสิงหาคม มีวันสำคัญคือ วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และวันแม่แห่งชาติ ตรงกับวันที่ 12 สิงหาคมของทุกปี เดือนตุลาคม มีวันสำคัญ เช่น วันนวมินทรมหาราช ตรงกับวันที่ 13 ตุลาคม เป็นวันคล้ายวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันปิยมหาราช ตรงกับวันที่ 23 ตุลาคม เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เดือนธันวาคม มีวันสำคัญคือ วันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ตรงกับวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี วันรัฐธรรมนูญ ตรงกับวันที่ 10 ธันวาคมของทุกปี วันสิ้นปี ตรงกับวันที่ 31 ธันวาคม เป็นวันสุดท้ายของปี ก่อนขึ้นศักราชใหม่ ในวันนี้จะมีการเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่า และเตรียมการต้อนรับปีใหม่ หลังจากรู้วันสำคัญในปฏิทินกันไปแล้ว อยากให้ทุกคนร่วมกันทบทวนความรู้ ด้วยการทำแบบฝึกหัดเสริมทักษะทางประวัติศาสตร์จำนวน1ข้อ กิจกรรม นักเรียนเติมคำตอบที่เกี่ยวกับวันสำคัญในแต่ละเดือนให้ถูกต้อง วันอาสาฬหบูชา วันสงกรานต์ วันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี วันแม่แห่งชาติ วันขึ้นปีใหม่ วันมาฆบูชา วันนวมินทรมหาราช วันวิสาขบูชา วันพ่อแห่งชาติ เดือนมกราคม เดือนกุมภาพันธ์ เดือนเมษายน เดือนพฤษภาคม เดือนมิถุนายน เดือนกรกฎาคม เดือนสิงหาคม เดือนตุลาคม เดือนธันวาคม เฉลย เดือนมกราคม วันขึ้นปีใหม่ เดือนกุมภาพันธ์ วันมาฆบูชา เดือนเมษายน วันสงกรานต์ เดือนพฤษภาคม วันวิสาขบูชา เดือนมิถุนายน วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เดือนกรกฎาคม วันอาสาฬหบูชา เดือนสิงหาคม วันแม่แห่งชาติ เดือนตุลาคม วันนวมินทรมหาราช เดือนธันวาคม วันพ่อแห่งชาติ การเรียนรู้วันสำคัญในปฏิทิน จะช่วยให้นักเรียนทราบถึงเหตุการณ์สำคัญ หรือวันสำคัญต่างๆของประเทศไทย ว่าเกิดขึ้นในวันใดบ้าง